สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี Tab ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น นายจงรักรัตนเพียรผู้จัดการใหญ่บมจ.ธนาคารกสิกรไทยทำหนังสือแจ้งตลาดหลักทรัพย์ว่าธนาคารขอแจ้งให้ทราบว่าได้จดทะเบียนยกเลิกกิจการสองบริษัทย่อย ประกอบด้วยบริษัท Capture One จำกัดซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ธนาคารถือครองหุ้นทางอ้อมในบริษัทผ่านบริษัทกสิกรอินเวสเตอร์ จำกัด จำนวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่จำหน่ายได้แล้วทั้งหมดของบริษัทต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้การยกเลิกกิจการของบริษัทดังกล่าวไม่ได้มีผลกระทบต่อการดำเนินงานและฐานะการเงินของธนาคารแต่อย่างใดและธนาคารจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการชำระบัญชีให้เป็นไปตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดต่อไป โดยบริษัท Capture One ร่วมทุนกับบริษัท Buzzy Bees จำกัดซึ่งถือหุ้นในสัดส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยทุนจดทะเบียน สามสิบห้า ล้านบาท ทุนชำระแล้ว สิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท มีวัตถุประสงค์เพื่อประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบจัดการสินค้าบน e-marketplace และธุรกิจสนับสนุนอื่น สนับสนุนการดำเนินงานของกลุ่มธุรกิจทางการเงินของธนาคาร การจัดหาสินค้าบริการและรางวัลเพื่อแลกคะแนนสะสม บริษัทร่วมทุน เค เอส เอ็ม อี จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยที่ธนาคารถือครองหุ้นในสัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นที่จำหน่ายแล้วทั้งหมดของบริษัทต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้การยกเลิกกิจการของบริษัทดังกล่าวไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินงานและฐานะทางการเงินของบริษัทแต่อย่างใดและธนาคารจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการชำระบัญชีของบริษัทให้เป็นไปตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดต่อไป ทั้งนี้บริษัทได้จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทุนจดทะเบียน ห้าสิบ ล้านบาท